สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักทุกคน พบกับครูจินตนาในวิชาภาษาไทย เรียนภาษาไทยกับครูจินตนาง่ายนิดเดียวนะคะ วันนี้เตรียมหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมไว้ค่ะ อ้าวคุณครูจะรอนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมมาเลยค่ะ ก่อนที่ครู จะให้นักเรียนนะคะมาเรียนรู้ครูจะมีคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักเกี่ยวกับการละเล่นของเด็กๆในสมัยก่อน ให้นักเรียนดูนะคะ เราลองไปดูคลิปน่ารักน่ารักที่คุณครูจินตนาเตรียมไว้ให้ค่ะ ไปดูได้เลยค่ะ
ณ หมู่บ้านรู้รักสามัคคี หมู่บ้านต้นแบบที่ยังคงไว้ซึ่งความเป็นไทย
ทั้งในเรื่องการแต่งกาย รวมทั้งการละเล่นพื้นบ้านของเด็กไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราสองคนจะพาเพื่อนๆเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อดูว่าเด็กๆที่นี่เขามีการละเล่นอะไรกันบ้าง
ตามเราสองคนเข้ามาเลย
ของเล่นของเด็กไทย ส่วนใหญ่นิยมทำมาจากวัสดุที่หาได้จากธรรมชาติในท้องถิ่น เช่น ไม้ไผ่หรือต้นกล้วย ใบไม้ และก้อนหิน เป็นต้น
เราจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรกันก่อนดีล่ะ
เฮ้เฮ้ทางนี้ทางนี้ เล่นมอญซ่อนผ้าด้วยกันไหม
อืม ก็ดีเหมือนกัน
อุปกรณ์ ผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืน หรือจะใช้ตุ๊กตาแทนก็ได้ วิธีการเล่น ผู้เป็นมอญจะต้องถือตุ๊กตาหรือผ้าเช็ดหน้าเอาไว้ ส่วนคนอื่น ๆ นั่งล้อมเป็นวงกลม พร้อมทั้งปรบมือและร้องเพลง คนที่เป็นมอญจะต้องเดินไปรอบ ๆ วง เพื่อเลือกทิ้งผ้าไว้ข้างหลังคนที่นั่งอยู่ คนที่ถูกวางผ้าจะต้องคว้าผ้ามาไล่ตีมอญ ถ้ามอญนั่งลงแทนที่ คนนั้นจะต้องเป็นมอญแทน แต่ถ้ามอญถูกตีก่อน จะต้องเป็นมอญต่ออีกหนึ่งครั้ง
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้น เธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
การละเล่นต่อไปที่เราจะพาเพื่อนๆไปชมต้องใช้พละกำลังมาก เอ้า หุ้ย เล่ หุ้ย ยินดี ลองทายซิว่าพานีจะพาไปดูอะไร
เอ๊ะ จะใช่ชักเขย่อไหมนะ
ถูกต้อง
อุปกรณ์ เชือกยาวเส้นใหญ่ มีผ้าสีแดงผูกอยู่ตรงกลาง เพื่อใช้เป็นจุดกึ่งกลาง
วิธีการเล่น แบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่ายเท่าๆกัน ฟังสัญญาณ แล้วก็เริ่มดึงผ้าสีแดงเข้าไปในเขตของตนได้ก่อน เป็นฝ่ายชนะ
เอ้า พร้อมนะ
ฮุ่ยเล่ฮุ่ย
ทุกคนเก่งมาก เป็นการละเล่นที่ต้องใช้ความสามัคคี
อุปกรณ์ กระสอบเท่ากับจำนวนผู้เล่น วิธีเล่น ผู้เล่นสวมกระสอบไว้ที่ขา เมื่อได้ยินสัญญาณก็วิ่งไปยังเส้นชัย ใครถึงก่อนก็ชนะ
เพื่อนๆ พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
เย่เย่
การวิ่งกระสอบยากตรงที่ต้องทรงตัวดีๆเวลาวิ่งนะจ๊ะ
เพื่อนๆรู้จักการละเล่นตะลับแก๊ปไหมจ๊ะ
เราเคยเล่น เราเคยเล่น
ไม่ได้ถามยินดีซะหน่อย
เราไม่เถียงกับพานีแล้ว เราพาเพื่อนๆไปดูเลยดีกว่า
อุปกรณ์ แก้วพลาสติกสองใบ และเชือกหนึ่งเส้น วิธีทำ ก็แค่เจาะรูตรงกลางของก้นแก้ว แล้วนำเชือกร้อยลงไป ผูกเป็นปม วิธีเล่น ก็เพียงเรากับเพื่อนถือแก้วไว้คนละข้าง ดึงเชือกให้ตึงแล้วคุยกัน
สวัสดี
สวัสดี
รู้ไหมว่าเขาเรียกว่าอะไร
มันคือโทรศัพท์ไง
อุปกรณ์ ไม้ไผ่และไม้ส่งขนาดเหมาะมือ วิธีทำ นำไม้ไผ่มาขัดเป็นวงกลม แล้วใช้เชือกมัด ถ้าทำเองไม่ได้ให้คุณพ่อช่วยทำก็ได้นะ
แข่งกันไหม
ได้เลย
ก้า ก้า ก้า
เป็นไรอะพาณี
จะพาไปดูการละเล่นกาฟักไข่
อุปกรณ์ ก้อนหินเท่าจำนวนคนเล่นที่อยู่นอกวง วิธีเล่น นำก้อนหินมาวางในวงกลม คนที่เป็นกาต้องคอยป้องกันไข่ ไม่ให้คนที่อยู่นอกวงมาขโมยไปได้ และผู้เล่นนอกวงต้องคอยระวังไม่ให้ถูกกาตีมือ ใครถูกตีมือต้องมาเป็นกาแทน แต่ถ้ากาถูกแย่งไข่ไปหมด จะต้องเป็นกาต่ออีกหนึ่งครั้ง อุปกรณ์ เชือกขนาดยาวสำหรับกระโดดหลายคน เชือกสั้นสำหรับใช้กระโดดคนเดียว วิธีการเล่น กระโดดเชือกเดี่ยว แกว่งเชือกไปข้างหน้า พอเชือกมาถึงปลายเท้าก็กระโดดข้ามเชือก ถ้าขาไม่พ้นต้องให้เชือกนั้นแก่ผู้เล่นคนต่อไป การกระโดดเชือกหมู่ ผู้เล่นสองคนจับเชือกคนละข้างแล้วแกว่ง จากนั้นผู้เล่นที่เหลือเข้าไปกระโดดข้ามเชือก ถ้าใครสะดุดต้องไปเป็นคนแกว่งเชือกแทน เราไปดูวิธีทำกะลาเดินดีกว่านะ อุปกรณ์ เชือกขนาดยาวพอสมควร กับกะลาอีกสองใบ คว่ำกะลาใบแรก แล้วสอดเชือกจากด้านล่างขึ้นบน ใบที่สองสอดจากด้านบนลงล่างแล้วผูกปม เมื่อทำเสร็จแล้วนำกะลามาเดินแข่งกัน
<laughs> ตามมาให้ทันนะ
อุปกรณ์ มีหม้อดินเผา ไม้ขนาดพอกับมือ
วิ่งตรงไปเลย เร็วๆ
ตีเลยตีเลยตีให้โดนนะ <laughs>
เมื่อมีคนตีหม้อแตก ทั้งคู่จึงเปิดผ้าปิดตา คนที่ตีแตกเป็นคนชนะ อุปกรณ์ ยางวงต่างสี วิธีการเล่น ผู้เล่นจะผลัดกันเป่ายางฝ่ายของตน ถ้าผู้เล่นฝ่ายใดเป่ายางของตนไปทับยางของฝ่ายตรงข้ามได้ ก็เป็นผู้ชนะ ฝ่ายชายเริ่มเป่าก่อน ฝ่ายหญิงเริ่มเป่ายางต่อจากฝ่ายชาย ฝ่ายชายเป่ายางต่ออีกหนึ่งครั้ง และยางของเขาก็ทับกับยางของอีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายชายก้มลงหยิบยางทั้งสองวงนำมาไว้ในฝ่ายของตนเอง
ม้าก้านกล้วยทำมาจากก้านของต้นกล้วย
อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่น ม้าก้านกล้วยที่ทำเสร็จแล้ว
เราไปดูการละเล่นขี่ม้าก้านกล้วยกันดีกว่านะ
เดี๋ยวพี่สองคนถือเชือกเป็นเส้นชัยให้นะ
เด็กๆเริ่มออกตัววิ่งแข่งกัน ผู้ที่ถึงเส้นชัยเป็นคนชนะ
เย้ ฉันถึงแล้ว
อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่น เตาและหม้อดิน ก้อนหิน ใบไม้ ใบหญ้า เด็กๆกำลังนั่งเล่นหม้อข้าวหม้อแกง
ต้องการรับอะไรดีจ๊ะ
เอาบัวลอยถ้วยนึงจ้ะ
ผัดไทยร้อนๆจ้า
ฝึกการพูดการเรียกลูกค้า และเด็กๆยังคงนั่งเล่นกันต่อไป ฝึกวินัยและเคารพต่อกติกา ฝึกกล้ามเนื้อและการทรงตัว ฝึกความซื่อสัตย์ ฝึกให้รู้จักความรักความสามัคคี ฝึกความสังเกตไหวพริบและการใช้เชาวน์ปัญญา ฝึกการกำหนดจังหวะและกะระยะ ซึ่งจะทำให้เด็กรู้จักคิดให้รอบคอบ
การละเล่นไทยกำลังจะสูญหาย เราในฐานะเยาวชนควรช่วยกันสืบสานอนุรักษ์ความเป็นไทยเหล่านี้ไว้ สวัสดี
เป็นไงคะนักเรียนดูการละเล่นของไทย วิถีชีวิตไทยๆเด็กสมัยก่อนน่ารักมากเลยนะคะ เขาจะใช้วิถีชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ไม่ได้มีสังคมก้มหน้า ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ สัมผัสกับธรรมชาติก็จะมีชีวิตที่มีความสุข อ่ะเราลองมาดูนะคะว่า นักเรียนเปิดหนังสือวรรณคดีไทยตามไปเลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ การเล่นกลางแจ้ง การเล่นกลางแจ้ง จุดมุ่งหมายในการเรียนนะคะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงข้อความและเรื่องสั้นที่กำหนดให้ถูกต้อง อธิบายคำและก็สำนวนจากเรื่องที่อ่าน เอ๊ะ พวกเธอเคยเห็นการละเล่นแบบไทยบ้างหรือเปล่า เคยสิ ฉันเคยเล่นหมากเก็บ ฉันก็เคยเล่นลูกข่าง และนักเรียนล่ะคะ เคยเล่นอะไรบ้างคะ การละเล่นคือการเล่นดนตรี การเล่นเพลง การรำ การเล่นตั้งแต่สองคนขึ้นไป การแสดงพื้นเมืองคือการแสดงที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆ ภาคเหนือก็ได้แก่การฟ้อนเล็บ เดี๋ยวในท้ายคลิปคุณครูจะมีตัวอย่างการแสดงสี่ภาคให้นักเรียนนักเรียนดูนะคะ ภาคกลางก็รำกองยาว ภาคอีสานก็เซิ้งโปงลางนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแสดง ของภาคอีสานและก็การเรียนรู้เกี่ยวกับการละเล่นนะคะ การละเล่นกลางแจ้งของเรา การละเล่นพื้นเมืองคือการเล่นเพื่อความสนุกสนานตามฤดูกาล เช่นมอญซ่อนผ้า ม้ากล้านกล้วย รีรีข้าวสาร เรื่องย่อ เรื่องการเล่นกลางแจ้ง การละเล่นของเด็กไทยสมัยก่อน เช่น เล่นลูกข่าง หมากเก็บ กระโดดเชือก วิ่งกระป๋อง เดินกะลา ขี่ม้าก้านกล้วย ปืนก้านกล้วย ลากกาบหมาก เดินไม้สูง สร้างบ้าน เล่นว่าว และตีวงล้อ นะคะ อันนี้เล่นลูกข่าง สมัยนี้ยังมีเล่นอยู่ ยังมีเห็นนักเรียนบางคนยังเล่นอยู่นะคะ เล่นลูกข่าง หมากเก็บ นะคะ หมากเก็บ กระโดดเชือก วิ่งกระป๋อง เดินกะลา ขี่ม้าก้านกล้วย นะคะ สมัยนี้ไม่ค่อยได้เห็นแล้ว ขี่ม้าก้านกล้วย แต่สมัยก่อนจะเอาวัสดุจากธรรมชาติเพื่อมาทำเป็นของเล่นให้ลูกหลานนะคะ ปืนก้านกล้วย ลากกาบหมาก เดินไม้สูง สร้างบ้าน เห็นไหมคะ ใช้วัสดุจากต้นไม้จากธรรมชาติทั้งหมดเลย เล่นว่าว แล้วก็ตีวงล้อนะคะ ในคลิปต้นคลิปคุณครูให้ดู คลิปวิถีไทยและการละเล่นของเด็กๆไทยไปแล้ว สิ่งที่ได้จากเรื่องการเล่นกลางแจ้ง ข้อมูลเกี่ยวกับการเล่นกลางแจ้ง การละเล่น การแสดงพื้นเมือง การละเล่นพื้นเมือง ข้อคิดที่ได้ การละเล่นโบราณเหล่านี้เป็นการออกกำลังกาย และฝึกให้เด็กๆทำกิจกรรมร่วมกัน อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมให้คงอยู่ต่อไป นะคะนักเรียน สมัยนี้นะคะ นักเรียนไม่ค่อยได้เห็นการละเล่นของไทย เราก็จึงมาเรียนรู้เพื่อให้ย้อนเวลากลับไปหาอดีตว่า สมัยก่อนไม่ต้องมีโทรศัพท์ นะคะ เขาก็เด็กๆเล่นอย่างมีความสุข ไม่ต้องอยู่อย่างสังคมก้มหน้า นักเรียนอย่าเล่นเกมมากนะคะ ให้นักเรียนมีเวลาไปอ่านหนังสือ เพื่อศึกษาหาความรู้ในช่วงนี้นะคะ เราอาจจะปิดยาวนาน แต่นักเรียนสามารถทำในแบบฝึกหัดภาษาไทยได้ การเล่นกลางแจ้งก็จะมีในแบบฝึกภาษาไทย ให้นักเรียนเปิดในหนังสือดู และทำในในหน้าที่ เขียนว่าเล่นกลางแจ้ง ให้นักเรียนทำและถ่ายรูปแคปหน้าจอส่งครูนะคะ ในไลน์กลุ่มส่งงาน ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ พบกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ